ชอบตอน pitching case ค่ะ คือแบบพี่เขา give feedback แบบ real มากๆ
ชอบตอนขายของค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าได้ขายได้คุยเหมือนของจริงเลยอะ
ก็ผมชอบกิจกรรมที่ได้มาร่วมทำด้วยกันนะครับ แล้วก็พี่ๆก็ได้สอนเรื่องการทำ design thinking การแนะแนวด้านพอร์ต
ส่วนใหญ่ก็ชอบกิจกรรมเหมือนกันครับ ชอบกิจกรรมแบบขายของมากที่สุดเลย
ชอบที่ทำโปรเจกต์ครับ ได้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็อาหารอร่อยครับ ถ้า connection กับเพื่อนที่มีความสนใจเหมือนเรา
ก็ส่วนใหญ่ก็จะพลาดทิปต่างๆที่ครูให้นะครับมันดีมากเลยครับ
ถ้าพวกเทคนิคการทำพอร์ตอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เทคนิคที่เราไปใช้ได้ในการสัมภาษณ์
ก็จะไม่ได้เจอเพื่อนที่แบบว่ามีความสนใจในด้านเดียวกัน อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะไม่ได้รู้ว่าควรทำอะไรเพิ่มใส่พอร์ตบ้าง
ตอบได้สามคำเลยค่ะว่าพลาดทุกอย่างค่ะ
ไม่ถึงนะ ตอนนั้น
สุดยอดเลยมันดีมาก
มาเดี๋ยวนี้
มาเถอะค่ะ
มาเดี๋ยวนี้